หัวเรือลากจูงนะคะท่านผู้ชมผ่อนหนักผ่อนเบานะคะดูลักษณะของเรือโป๊ะนะคะว่าเป็นยังไง ขนถ่านหินมานะคะท่านผู้ชมสามเรือโป๊ะเลย กลุ่มปะเต็นแบบนี้ เปิดระบายความร้อนมานะคะ สามเรือโป๊ะ ทีมงานชุดนี้เป็นของพรปิยฐานค่ะทั้งหัวเรือลากจูงแล้วก็เรือโป๊ะเลยนะคะ ดึงสินค้า ดึงมันสินค้ามาจากทะเลค่ะ ดูเรือตรงท้ายนะคะท่านผู้ชมเรือตรงท้าย <laughs> สุดติงกระดิ่งแมวของแม่ตุ้มโอ้โหหัวเรือลากยังไปจ้ำดินที่ไหนมาท่านผู้ชมเดี๋ยวตุ้มซูมไปดู <laughs> หัวเรือลากไปจ้ำกี่โคลนที่ไหนมาคะรู้ตัวหรือเปล่า รู้ตัวไหมน่าที่ยางรถยนต์นะโอ้โหขี้โคลนจ้ำมาเลย <laughs> ดันติดเลยนะคะแทบจะเป็นเรือลำเดียวกันแล้ว ทั้งดึงทั้งดันทั้งขนาบข้างได้ทุกหน้าที่นะคะสำหรับเรือลำนี้สุดติ่งกระดิ่งแมว จุงตั้งฉายาให้เขาชื่อเรือเขาวอกิตนะเจริญทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม เรือขนาบข้างปลดเชือกออกมาแล้วนะคะหมดหน้าที่ ดึงยาวๆไปนู่นเลยกว่าอีกจะถึงนครหลวงอีกหลายโค้งนะคะ แต่นาสไลด์โค้งสวยๆของพี่กัปตันโอ้โหไปกันแบบกระฉูดน้ำกระจายท่านผู้ชม ด้านหน้ากระดึงด้านท้ายกระดันนะคะ ช่วงเรือเข้าโค้งนี่เรือโป๊ะลำสุดท้ายจะเหวี่ยงนะเรือตรงท้ายมีความสำคัญมากๆชาวเรือคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าสำคัญทุกลำครับแม่ตุ้ม จริงค่ะด้านหน้าก็สำคัญด้านท้ายก็สำคัญนะคะ ส่วนเรือขนาบข้างก็จะช่วยดึงเรือโป๊ะเข้าสามแยกน้ำวนช่วยกระเตงข้างประมาณนี้นะคะ เพราะว่าช่วง เรือเข้าแยกน้ำวนนี้น้ำแรงมากเลยจะต้องมีเรือขนาบข้างนะคะ พอพ้นสามแยกน้ำวนมาเรือขนาบข้างก็หมดหน้าที่นะคะก็ปลดเชือกออกเหลือแต่หัวเรือด้านหน้าแล้วก็เรือตรงท้ายนะคะประคับประคองไปจนถึงจุดหมายปลายทาง ไปอีกหลายโค้งท่านผู้ชมกว่าจะถึงนครหลวง นครหลวงก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เรือไปไกลแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกับขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือ ไปแล้วนะคะ